มาพอดีก็เจอเซียนแหเพิ่งกลับมาพอดีเลย เราก็จะเดินไปดูเซียนแหสักหน่อยสิ เราก็จะเดินนำไปดูเซียนแหอ่ะเซียนแหไปแล้ว เสียงเลย น้องก็นั่งยิ้มเลยเนาะ เราก็จะเดินย่างตามไปดูเซียนแหนะ ใช่ไหมครับน้องหนูน้อยคะ เซียนแหก็จะเอากระสังปลาลงมาแล้ว ว่ายังไงล่ะเซียนแห
หลายแต่ปลาโด
มีคนลากของไงวะ
ฟองมึงจะรถถูกไปไส
นี่บ่ป้าบ่นี่ แห
บอกให้กูว่ะ
โอ้เอาไปเยอะบักหลายหนึ่งเตรียมไว้แต่มึงวาดแล้ว
พี่ก็เตรียมมา
บ่ขาบเสยคือบ่ขาบไป คือบ่ขาบ
ครับเนี่ย
ครับเมื่อกี้น่ะ นึกว่าแต่สิมาดึงรถสูบขึ้นซอย เราก็กลับมาฮอดเฮือนแล้ว เราก็จะมาดูปลาตายกันฮะ ตายแข็งข้อล่อเลยครับ แล้วก็เปิดกระสังใหญ่ครับ ก็เจอปลาโดเข้าไป แล้วก็ ปลาตะเพียน ปลานิล ปลาขอน้อยฮะไม่ใช่ปลาขอใหญ่
ได้บ่ให้ประมาณนี้ โอ้เขาเห็นบ่
กำลังเอาเข้าว่ายังไงเอาแหไปจากด่าง
สี่อัน
หนักแต่แหก็พอแหง
เอาแหไปสี่ตึกสาม ตึกสามอัน
เข้าแหเอาคนละอัน
แหทีบ่ตึกเลย ปลาหน่อยหลายบ่มีคนตึกแหที มันปลาสูตรตัวนั้นมันเป็นปลาสูตรกับปลาโหน่เนาะมันก็ข้าวหน่อยตัวนึง
ปลาข้าวน้อยตัวหนึ่งใจปลาขาวน้อยตัวหนึ่ง นี่
นี่ปลาขาวพี่
ปลานี่
ปลาสลิดก็ได้
นะปลาตองปลาตองปลาตอง
ปลาดุกนี่พอได้หลายเลยเด้อ มันปลากดใหญ่ตัวหนึ่งเลยนี่ ปลาตองกันลายปลาขาวนี่เรียกปลาขาวตั้งแต่
ตายข้อล่อแข็งกระเดือมันคือปลาข้าว
เป็น มันคือปลาขาว
ขาวกับขาวติดแต่ขี้ตมแข็ง อ้าวดูปลาข้าวหน่อยนะ น้องหนู
โอ้ยพอเห็นก็หาอันคน
เออ น้องหนู น้องหนูมาดู ดูว่าจะกินตัวไหนเลือกเลยครับ
ตัวนี้จะไปบ่ได้ตึกนี่ ตัวนี้บ่ได้ตึกดังปีปีเลยว่าเอาใส่อันนี้เว้ย
เซียนแห เซียนจริงๆต้องเอาแหไปแค่
เยอะ
อันเดียวอันนี้เอาไปโซ่เฉยๆหรอก1 2 3 4 5
โอ้ยบ่ได้ล้างตัวสิว่าตึกต้มเราจะล้าง
น้องหนูได้ยินเสียงกันนางเฝ้าเลยไป
บ่ได้ตึกเลย
แคบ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 
นี่พันนี้บ่ได้ตึกเลยตีต้มดีกว่า
ออกยังไง บัตร 100 ปลา จะกินอะไรมาเสียเลยครับ บักหมูไม่อยู่ ไม่ต้องเรียกชื่อบักหมู
ประมาณ 10 โล บัตร 100 ไปตั้งแต่เช้า
เออ ไปปั๊บมาปั๊บ
เพิ่งกลับมา
ไป
จักโมงล่ะ 5 โมง ไปตั้งแต่ 6 โมง บ่ อันนี้สิมีปลาเสื่อมกับปลากด แล้วก็ปลาขาวน้อย คือบ่เอาปลาตองมาใส่นำกัน ตอนนี้เทออกยังบ่ทันได้หมดอยู่
พอหักคอมันบ่ตาย มันเป็นปลา โอ้ ปลาตองบ่ตาย
ปลาตอง ปลาตองธรรมดาหรือปลาตองกาย
ตองกายได้ตัวเดียว นี่ปลาตองธรรมดาแล้วมันตัวใหญ่ ลองขนาด
ปลาน้ำท่วม มันก็เลยลอยมาเป็นเต็มๆ บัตร 100 บาท น้อง น้อง น้องเห็ดละโงก
หมดแล้ว ปลานิล ปลาขอกับปลาดุก แล้วก็ปลาหลายๆ ปลา ก็จะมีปลาตอง ปลาสูตร มีปลาสลิดสองตัว แค่นี้
ไปตึกมาแล้วก็ยังมาทำให้อีก <laughs> คนทำยังไม่มาเลย
กำลังจ่อไข่
เพิ่นว่าหยัง
กำลังจ่อไข่